ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้สวยๆ นะ ต้นละ 10 บาท 10 บาท พี่น้อง สวยไหม สวยๆ ทั้งนั้นเลย
ผมว่าไอ้ก้าวตกบางใหญ่นั่งรถเมล์มาลงสี่แยก ก็นั่งอยู่
ไม่ใช่ผักชีลาว
ผักชีอะไร
คิดเหมือนกันเลย
คิดเหมือนกันเลย ชื่อต้นโกนจา
เออ กินได้ไหมนี่
เป็นยา ไม่ได้ แต่กินไม่ได้ ต้องผสม โอ้ อะไรก็ไม่รู้ ต้องเช็คดู
อะไร ชื่อต้นโกน โกนจา
ใช่ใช่
อ๋อ
เป็นยาเหมือนกัน ดับพิษไข้
เข้าไปดูเลย โกนจา
โกนจา จาโกน
เขาสั่งไว้ บอกว่าเดี๋ยวเอาถุงจา เอาน้ำออก เอาตะแกรงปิดรูไว้ เดี๋ยวปลาออก